จะเป็นสมัยเก่าๆเลยครับเมื่อสิบปียี่สิบปีที่แล้วที่เขาฮิตปูกันซึ่งยังไม่มีกระเบื้องยางลายไม้หรือเป็นลายหินนะครับความหนาของ wear layer เนี่ยบางจะไม่เหมือนลายไม้นะครับลายไม้เนี่ยจะมีความหนาตัวเนี้ยถ้าเป็นพวกพวกเนี้ยครับจะเป็นรอยง่าย สวัสดีครับผมช่างต่อช่างกระเบื้องยางจากโมเดิร์นชานะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำกระเบื้องยางตระกูลทากาวนะครับ ซึ่ง ที่ผมจะมาเสนอก็คือจะมีสี่แบบนะครับจะเป็นลายหินหรือว่าลายล็อบครับ ซึ่งตัวเนี้ย จะมีความสวย สวยเหมือนผนังผนังปูนล็อบที่ลูกค้าได้เห็นกันทั่วไปนะครับส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นกระเบื้องยางลายไม้นะครับกระเบื้องยางลายไม้นะครับลูกค้าก็จะเห็นจนชินตานะครับเพราะว่ากระเบื้องยางลายไม้เนี่ยเป็นตัวยอดฮิตมากไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลหรือตามคอนโดนะครับจะใช้เป็นกระเบื้องยางลายไม้ซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเรียบซึ่งสีเรียบเนี่ยจะเป็นสมัยเก่าๆเลยครับเมื่อสิบปียี่สิบปีที่แล้วที่เขาฮิตปูกันซึ่งยังไม่มีกระเบื้องยางลายไม้หรือเป็นลายหินนะครับจะเป็นตามโรงงานหรือว่าจะเป็นออฟฟิศหรือเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเก่าๆครับที่เขาจะใช้เป็นตัวนี้สมัยก่อนซึ่งตัวนี้จะเป็นรอยง่ายมากแค่เราใช้เล็บขูดเนี่ยครับ ก็เป็นรอยแล้วครับแล้วก็จะไม่ทนด้วยครับซึ่งจะเป็นขนาดที่ต่อให้เป็นสามมิลสี่มิลยังไงก็ไม่มีความทนนะครับตัวนี้แต่ราคาถูกมากๆครับอีกชนิดหนึ่ง ที่มาใหม่นะครับซึ่งตัวนี้เพิ่งมาได้ไม่นาน เป็นลายพรมครับซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยลูกค้าเวลาอยากปูพรมอยากได้แบบ พรมเนี่ยก็คือต้องไปซื้อพรมใหญ่ๆมาปูซึ่งราคาสูงอาจจะเป็นแสนสองแสนเลยครับตามตามห้องโถงใหญ่ๆอย่างนี้ครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวนี้กระเบื้องยางของเราเนี่ยพัฒนามาเป็นลายพรมให้กับลูกค้าเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าอยากได้สเปคแบบนี้อยากได้ลายแบบนี้นะครับอันนี้ทางกระเบื้องยางเนี่ยก็ผลิตออกมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าในด้านนี้นะครับ ส่วนความแตกต่างระหว่างกระเบื้องยางแต่ละชนิดนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันแตกต่างกันที่หน้า wear layer นะครับซึ่งบางชนิดนะครับอย่างตัวนี้นะครับ ความหนาของ wear layer เนี่ยบางจะไม่เหมือนลายไม้นะครับลายไม้เนี่ยจะมีความหนาตัวนี้ถ้าเป็นพวกพวกนี้ครับจะเป็นรอยง่ายเหมาะสำหรับพวกงานบ้านหรือออฟฟิศที่คนเดินน้อยๆเก้าอี้น้อยๆอย่างเงี้ยโอเคครับได้ครับขนาดของกระเบื้องยางพวกนี้นะครับจะมีความหนาไม่เท่ากันซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับความหนาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า สองมิล สองจุดห้า สามมิลแล้วแต่นะครับว่าลูกค้าอยากได้สเปคแบบไหนแต่เดี๋ยวนี้ครับส่วนใหญ่ที่ผมแนะนำก็คือถ้าเป็นออฟฟิศผมจะแนะนำให้เป็นสามมิลแต่ถ้าเป็นงานบ้านทั่วไปก็เป็นสองมิลก็ได้นะครับสองมิลหรือ สองจุดห้า เนี่ยนั่นก็พอโอเคแล้วครับเราก็จะช่วย save ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือรายละเอียดเนี่ยครับเกี่ยวกับกระเบื้องยาง ลูกค้ามีพื้นที่ที่อยากจะปู หรืออยากจะให้ช่างประเมินหน้างานนะครับสามารถติดต่อมาที่ทางบริษัทโมเดิร์นชาได้เลยนะครับหรือว่าจะลูกค้าอยู่ใกล้ๆบางใหญ่หรือแถวนนทบุรีนะครับก็สามารถมาติดต่อที่บริษัทหรือออฟฟิศข้างหลังตรงตลาดบีบีฝั่งตรงข้ามกับเวสเกตได้เลยนะครับก็ทางเราเนี่ยจะมีบริการประเมินพื้นที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเราจะมีช่างไปประเมินพื้นที่และตรวจสอบหน้างานว่าควรเพิ่มเติมแก้ไขตรงไหนของหน้างานนะครับส่วนกระเบื้องยางนะครับเรามีให้เลือกมากมายครับสำหรับออฟฟิศของเราที่นี่ที่บริษัทของเรานะครับมีให้เลือกมากมายหลายรูปแบบผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลงานที่เราได้สร้างออกมาเพื่อที่จะตอบโจทย์และทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับกระเบื้องยางครับขอบคุณมากครับ